อืมสวยเด้อว่ะ <laughs> สิมาหดน้ำต้นไม้ซอยแม่ว่ะเอาวัดดีมันก่อนลูกจังหด โอ้ยเร็วๆ
โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่มาอีกนะจ๊ะ
อืม วันนี้จะมาทำอะไรวันนี้ หืม เพิ่นเห็นแม่หดน้ำอยู่สิมาหดน้ำซอยไว้จันพี่น้องโซเฟียสิมาเล่นน้ำรอโซเฟียอยู่ อืม
เหมือนเห็บใช่ไหม
มันสิมาเฮ็บอหย่างอยู่นี่ ขี่เมืองวัน ขี่เมืองวันอยู่มือแม่วันบักเฮ็บว่าสั้นเบิ่งพี่น้อง ขี่เมืองวันเพิ่นวันบักเฮ็บ เอาเปิดจะเปิดแรงเด้อต้นไม้จะตายนะ อืม บ่แม่นตรงนั้นตรงสีดำๆปลายมันน่ะ สาวน้อยหดน้ำซอยแม่ พี่น้องเอ้ยสิบอก อันนี้ต้นซากุระได้จ้ะของยาปลูกมาสิบกว่าปีแล้วตอนนี้ข้าไปซื้อดูอย่าไปโดนน้องนะข้าไปซื้อนั่นพันกวมได้พี่น้องพันสามพันสองแล้วแต่นะจ้ะวันนี้มันโค้งพี่น้องมันโค้งงอเกือบลงไปนี่แม่มากอะ โง่ว่าอุหลีแทนที่จะไปเอาเสื้อเอาอย่างมาดึงค่อยๆมาดึงผูกกับต้นนี่ไม่พี่น้องให้มันคอยแบบว่ายืดขึ้นยืดขึ้นมือละหน่อยละหน่อยพัดว่าตัดว่าสั้นตัดออกเพราะมันง่วงลงนี่มันหกว่าสั้นตัดออกตัดตัดจำโพดพี่น้องเพราะไงอุเววาเข็มถ้าคือตัดจำเห็นมันสิตายมันสิโป่งยอดโป้งโป้งเสื้อสนีสันรู้จักวิธีปลูกดอกไม้ต้นไม้ว่าซ่านพี่น้องตัดปีกายนี่หรือปีก่อนเอ๊ะเอ็มมาโดนแม่บ่ขึ้นเลยแม่อุตส่าห์สีมาทาพุ่นน่ะเทือจีนเลี้ยงได้ซ้ำนี่สิบกว่าปีมันได้พี่น้อง อืมนั่น สิบกว่าปีผมจะสิได้เนาะ ความโง่ของเจ้าของให้พี่น้องเลย ผมคือยุ่งค่ะ นี่เบิ่งดอก เริ่มบาน ดอกอะโวคาโดอีกอย่างนี่แหละพี่น้อง แม่มากกับว่าดอกอะโวคาโดสมบัติยาจ้ะสีแดงสีม่วงสีขาวก็งามอันนั้นสีม่วงพูนสีแดงทั้งพูนก็มีพูน งามอันนั้นก็ได้ เอมมาหดน้ำดอกไม้แม่ซอยแม่ก็บ่ได้เอาเข้ามาแม่มาหดแล้วก็เลยเข้ามาทอดเนื้อให้ ฝรั่งกับเด็กน้อยกินอ่ากินข้าวแรงจ้ะ พ่อแม่มาแกงหน่อไม้ แกงเมื่อวานนะคะก่อนกินมื้อนี้นะจ๊ะ ทอดให้ฝรั่ง อันนี้ให้สาจ้า คุณสาจะกินข้าวเหนียว กับสิ้นทอด สิ้นบ่มีแดดเด้อบ่แม่นสิ้นแดดเดียวเด้อพี่น้อง ทำอะไรกันสาวๆนี่ หืม สาวสำน้อยทำอะไรกันนี่ อาโซเฟียหวัดดีหน่อยหนูยังไม่หวัดดีนะพี่เอมม่าหวัดดีแล้วหวัดดี ยูทูบ ป้าเข็มหน่อย
Yeah, man.
เอาแล้วเร็วจะนอนกับป้าเจียมไหมคืนเนี้ย อ่ะนอนก็หวัดดีก่อนค่ะ เฟีย โอ้ยทำไมเล็บสวยจังเลยยาวสวยของเอมม่าก็ยาวสวยอะลูก อืมผมทำไมสวยจังเลย ผมโซเฟียนี่ไม่สวยนะลูกยุ่งเหยิงไม่สวยเลย ดูผมผมเอมม่าที่นี่โอ้โห สลวยสวยมากเลยผมเอมม่าของโซเฟียยุ่งมากเลยผมอะ พี่น้องที่เจ้าเห็นพอเอมม่าว่ามันกินเขา แต่ก่อนนี่สิบ ยี่สิบนาทีเลยพี่น้องเดี๋ยวไม่เล่นอัน โซเชียลไปน้ำเครื่องชั่วโมงสี่สิบนาทีเวลากินข้าวเห็นบ่ผัวค่อย แล้วเช็คเนาะว่าหุ้นมันตก มันขึ้นหรือมันลงหุ้นนะแม่ อร่อยไหม ป๊าป๊า อร่อยไหม
อร่อย
อืมอร่อยเมียเห็ดแซ่บเบิดเลยพี่น้อง
ให้จะให้พิงกี้
อ่า
เอาไปลงให้
อ๋อย่าโอเค ไปปลูกดอกไม้อัน ให้ยาก่อนเด้อเห็นบ่ ส่วนพ่อใหญ่อุเบไปนำอยู่เพราะว่าฉันมีแนวเห็ดหลายอยู่ว่าซั่น ปลูกให้เพิ่นก่อน เอ่อเอ็มม่ากับโซเฟียก็คือสิบ่อยากไปน้ำดอกแม่เอ็มม่าก็บ่ได้ส่วนเนาะ เนี่ย เอ็มม่าเอาบัวมาหดน้ำนั่นเด้อจ้ะ หดก่อนมาบ่มีบัดนี้เขาเจ้ามามันมีแล้วเห็นบ่ อันนี้บัวหดน้ำเอาปุ๋ยมันใส่ดอกสเตมูนน้ำ ให้มันงาม ยามักสีแดงจ้ะ เอาสีแดง มาปลูกให้เพิ่นนำอันนี้ปลูกบางโพสแกะนะอีสเตอร์นะจ๊ะ ที่บ่ว่างไหมพี่น้องเดี๋ยวแม่เอ็มม่าก็จะ เอ่อขยับเอ่อดอกอันนี้ดอกสเตมมุนออกมานะจ๊ะ โอ้ยกวนมันหลายเถื่อแล้วมันก็สิบ่งามเท่านั้นนะดอกไม้ นั่นแหละ อืม ครับ นะสไตล์มันสิพอดีบ่ อืมได้อยู่ แม่เอ็มม่าเอาปุ๋ย ปุ๋ยลองใส่พื้นมันน้อยหนึ่งก่อน อืมใส่หลายมันสิเค็มตายนะพี่น้อง นะจ๊ะอืม กบดินใส่แล้วปะเนี่ย ที่จริงปุ๋ยนี่เขาใส่น้ำละลายคือบ้านเขาเลยจ้ะใส่น้ำละลายแล้วจึงหดก็ได้ แม่มาบ่ละลายหรอก ก็สิเอาปุ๋ยโรยจังสิแล้วก็หัวหดน้ำเพิ่นก็บ่มีอันนั้นเด้พี่น้อง อันนั้นก็เฮ็ดให้มันเป็นหูน้อยๆน่ะแหม มันบักใหญ่นึง หากอันต้นไม้สิบ่ทางออกซะบ่ หกโมงกว่าน้อยๆเด้นี่พี่น้องตอนนี้หกโมงกว่าน้อยๆว่าสิไปนอนน้ำพี่เจียมบ่ให้เกินอัน บ่ให้เกินทุ่มนึงว่าไปไปฮอดเฮือนเราสิบ่ให้เกินทุ่มนึงแหม เมื่อวานนี่ไปเฮือนเรา อ่าสามทุ่มสิบห้าเนาะเมื่อวานนี้ <laughs> ไปไปค่ำดึกเนี่ย หกโมงกว่ากะเห็นคนนี่มานี่ เนี่ยหมอเหนือเจ้าก็มา มาสองเจ้าสามเจ้าสามเจ้าน่ะกำลังสิกลับเป็นบ่ สี่เจ้ากับแม่เอ็มม่านี่แหละจ้ะมานี่ หมอก หมอกลงมันอากาศเริ่มเย็นแล้วหกโมงกว่า หมอกลงมาพูแล้วจ้ะ ไปกลับบัดนี้นะมึง งดกันจนเอ่อ ปุ๋ยละลายสิเบิดอะไรเนาะสิเบิดเป็นอย่างดอก กลับบ้านกัน น้ำมันก่อนก่อนกลับบ้านเป็นทางผ่านแต่ว่าพอเติมหลายดอกเดี๋ยวลูกซ้ายใส่หลายร้อยห้าสิบพอ ปกติแม่เอ็มม่าบ่เคยเติมเด้อร้อย ห้าสิบสองร้อยพี่น้องแต่มือนี้ต้องเติมหน่อยเพราะอย่างนั้นมันสิ ขับหลายลูกชายนะฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ผัวก็ เลยทายเอาผัวเฮ็ดงานก่อน <laughs> มาเหลียวมันคอยบอกว่าไงพูดน่ะเอ้ย มันอีหลีดูอีหลี พี่น้องเอ้ย พ่อเอ็มม่านะ ฝรั่งเป็นบ้านะพี่น้องเห็นบ่
Ja.
อีสา มาราเยรวัสแกซมสแตนบรีแรนอะไรควิต
Ja.
เบิ้ง
Ikke hvitt. Men det blir bedre når det tørker igjen.
อ่า อยู่ซื้อบ่ไม่เวียกพี่น้องเอ้ยฝรั่งแหมเฮ็ดให้ก้อนหินขาวว่าสั้นล้างหน้าเป็นก้อนหินขาวจ้าสำหรับคลิปนี้กับพ่อสำนี้เลยเนาะจ้า คลิปหน้าจะมาพบมาพ่อกับแม่เอ็มม่าใหม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย